หลายคนเก็บอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปืนลมยังสงสัยผิดไม่ผิดปืนแก๊ปยิงสัตว์ล่านกตามท้องไร่ท้องนาเฮ้ยผิดไหมนอกจากนี้ยังมีพวกด้ามปืนลำกล้องปืนนะฮะไกปืนแมกกาซีนบอกเฮ้ยชอบผู้ชายเราชอบเก็บสะสมนะถามว่าเฮ้ยอุปกรณ์เหล่านี้มันมีความผิดไหมเวลาตำรวจเจอเขาจะจับไหมก็ไม่อยากให้ตกเป็นการกระทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เรามาดูความหมายของคำว่าปืนก่อนนะฮะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับก็คือใครมีอาวุธปืนถือว่ามีความผิดจะต้องถูกจับตามมาตราเจ็ดแห่งพรบอาวุธปืนนะครับสองสี่เก้าศูนย์ตรงนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่านะครับคำว่าอาวุธปืนนะครับตามพรบอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์ดังกล่าวนะครับเขาระบุไว้ว่ายังไงบ้าง อาวุธปืนนะครับเขากำหนดไว้ในมาตราหนึ่งวงเล็บหนึ่งเขาบอกว่าอาวุธปืนหมายถึง อา อาวุธปืนรวมถึงวัสดุอื่นใดนะครับ อาวุธปืนหมายความรวมถึงตลอดอาวุธทุกชนิดซึ่งใช้ส่งเครื่องกระสุนโดยวิธีระเบิดหรือกำลังดันของแก๊สหรืออัดลมหรือเครื่องกลไกอย่างใดซึ่งต้องอาศัยอำนาจของพลังงานและส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธปืนนั้นๆซึ่งรัฐมนตรีเห็นว่าสำคัญ นะครับหมายถึงว่าตลอดถึงอาวุธทุกชนิดที่ใช้ส่งกระสุนปืนทุกชนิดที่ใช้ส่งกระสุนปืนนะครับด้วยลักษณะของแรงดันหรือพลังงานรวมถึงอุปกรณ์อื่นใดที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด เอาแล้วสินะ ปืนอัดลมก็ถือว่าเป็นอาวุธชนิดอื่นซึ่งส่งเครื่องกระสุนนะครับด้วยวิธีระเบิดหรือกำลังดันหรือแก๊สหรืออัดลม เฮ้ยแล้วทีนี้ตกลงปืนอัดลมมันเป็นอาวุธปืนตามความหมายไหม ปืนพังปืนเสียนะฮะต้องดูว่าอันนี้เขาบอกว่ารวมทั้งส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธนั้นๆซึ่งรัฐมนตรีประกาศกำหนด เฮ้ยแล้วมันมีอะไรที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดด้ามปืนผิดไหมซองแมกกาซีนผิดไหมลำกล้องผิดไหมหลายคนสงสัยเอาเอาชัดๆนะฮะ คำว่าปืนนะฮะหมายถึงว่าอาวุธที่ส่งเครื่องกระสุนนะครับถ้ากรณีว่าใครมีคำว่าอาวุธปืนไว้ในครอบครองจะถือว่าผิดมาตราเจ็ดห้ามไม่ให้ผู้ใดมีใช้อาวุธปืนนะครับตรงนี้ จะเขียนไว้ในมาตราเจ็ด ห้ามไม่ให้ผู้ใดซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนนะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตฉะนั้นใครมีอุปกรณ์ซึ่งมีความหมายเป็นอาวุธปืนโดนจับ นะ อาวุธอื่นใดซึ่งใช้ส่งเครื่องกระสุนด้วยการระเบิดหรืออัดลมนะฮะปืนอัดลมถ้างั้นเรามองดูว่าปืนอัดลม เคยมีคำวินิจฉัยนะฮะเคยมีคำวินิจฉัยในส่วนของปืนบีบีกัน โดยมีหนังสือหารือนะครับไปที่คณะกฤษฎีกา นะครับเป็นคดีแล้วเสร็จที่ แปดสี่หกทับสองห้าห้าหนึ่ง เป็นหนังสือของมหาดไทยที่ลงวันที่สามตุลาสองห้าห้าหนึ่งเขาวิเคราะห์คำว่าอาวุธปืนไว้ชัดเจนมากเลยนะฮะ เขาบอกว่าปืนบีบีกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าผลิตจากพลาสติกเซลอาใช้ส่งกระสุนซึ่งเป็นพลาสติกและเซรามิกประกอบทั้งบีบีกัน ใช้อุปกรณ์ผลิตจาก วัสดุซึ่งเป็นพลาสติกและเหล็กซึ่งไม่มั่นคงแข็งแรง จึงไม่ใช่อาวุธตามความหมายของพรบอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์นะฮะฉะนั้นทุกวันนี้สำนักงานกฤษฎีกาตีความมาชัดเจนแล้วว่าบีบีกันไม่ใช่อาวุธปืน ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าในกรณีปืนอัดลมหรือจุดระเบิดเครื่องส่งกระสุนโดยอัดลมตรงนี้จะมีความผิดไหม ซึ่งในคำวินิจฉัยหลายๆคดีของศาลก็จะมองดูว่าลักษณะอาวุธปืนจะต้องเป็นอาวุธที่ส่งเครื่องกระสุนซึ่งมีลักษณะร้ายแรงไม่ใช่เม็ดสติกพลาสติกหรือเซรามิก ฉะนั้นการยิงลูกตะกั่วซึ่งสามารถทำอันตรายคนถึงบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้นั่นคือปืนแน่นอน ฉะนั้น ในชั่วโมงนี้นะฮะคำว่าปืนนะฮะไม่ว่าจะเป็นปืนเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอาวุธปืนตามความหมายพรบอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์ เป็นปืนขาพับที่ซื้อจากฝั่งลาว หรือประเทศเพื่อนบ้านที่ขับปึ๊บยิงปุ้ง ที่เป็นหัวเม็ดกระสุนพัดเอ่อเม็ดอ่าเขาเรียกตะกั่วตัวนั้นถือว่าฆ่าคนได้ฉะนั้นไม่ว่าปืนตรงนี้หรือกระบอกปืนหรือปลายปืนหรืออะไรวัสดุอื่นใดของอาวุธปืนชนิดนี้ถือว่าเป็นอาวุธปืน ปืนแก๊ปที่ยิงตามบ้านเป็นชาวไร่ชาวนาไปไต้หนูนะฮะตามท้องไร่ท้องนาอันนี้ถ้าผมแปลตามข้อกฎหมายข้อมาตราหนึ่งวงเล็บหนึ่งแล้วไม่รอด นะครับอาวุธปืนหมายถึงว่าอาวุธอื่นใดที่ส่งเครื่องกระสุนนะฮะด้วยการจุดระเบิด โอ้โหนะฉะนั้นแสดงว่าปืนแก๊ปชาวบ้านที่ตำนะด้วยพลังงานจุดระเบิดของดินปืนหรือพลังงาน อยู่ในความหมายเต็มๆเลยนอกจากนั้นเราปืนซึ่งเสียนะฮะอย่าไปเก็บมาสะสม บางคนชอบนะเก็บปืนเสียของปู่ของตาเอาลำปืนเอาด้ามปืนเอาไกปืนมาบรรจุไว้ตรงนี้นะฮะเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกตำรวจเข้าถูกจับทุกรายนะฮะต้องรับผิดตามมาตราเจ็ดของพรบอาวุธปืน ทีนี้ปืนเสียนะฮะหลายคนสงสัยบอกเฮ้ยแล้วปืนเสียมันประเภทไหนบ้างพี่อานนท์ที่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ซึ่งเขาจะจับมีความผิดนะครับ ตรงนี้จะกำหนดไว้นะครับ จะเป็นประกาศของกฎกระทรวงนะครับฉบับที่หนึ่งพศสองสี่เก้าหนึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติอาวุธปืนสองสี่เก้าศูนย์นะครับเขาบอกว่าส่วนของอาวุธซึ่งจะกล่าวต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นอาวุธปืนตามความหมายมาตราสี่วงเล็บหนึ่งนั่นคือหนึ่งลำกล้อง สอง เครื่องลูกเลื่อนหรือส่วนประกอบสำคัญของเครื่องลูกเลื่อน สาม เครื่องลั่นไกหรือส่วนประกอบสำคัญของเครื่องลั่นไก สี่ เครื่องส่งกระสุนซองกระสุนหรือส่วนประกอบสำคัญของสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้น คำว่าส่วนอุปกรณ์ส่วนควบนะฮะหรืออุปกรณ์บางส่วนเขาเรียกว่าส่วนของอาวุธปืนเหล่านี้ถือว่าเป็นอาวุธปืนเลยฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ครบไม่จำเป็นต้องใช้งานได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสภาพสมบูรณ์คุณมีความผิดทันที ถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ถ้าแปลง่ายๆนะฮะมันก็คงจะเป็นหนึ่งลำกล้องเรารู้อยู่แล้วปืนแก๊ปตามท้องไร่ท้องนาลำกล้องสวยมาก บางทีมีแต่ลำกล้องกับด้ามปืนพังๆนะฮะนั่นคุณมีความผิดแล้วสองเครื่องลูกเลื่อนไอ้ที่ ลั่นไกหรือส่วนประกอบสำคัญของเครื่องลูกเลื่อนไอ้พวกไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นพวกแมกกาซีนที่ขึ้นไกลูกเลื่อนเพื่อที่จะส่งกระสุนเข้ารังปืนนะครับที่ดึงแก๊กแก๊กนะตรงนี้ถือว่าคุณมีความผิดทันทีนะครับเครื่องลั่นไกไอ้พวกไกปืนนะฮะพวกพานท้ายปืนเหล่านี้ถ้าคุณมีแค่อุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องใช้งานได้นะแค่มีไกปืนตกอยู่ในรถคุณโดนทันทีสุดท้ายเป็นเครื่องส่งกระสุนนะครับก็เป็นพวกซองแมกกาซีน ตรงนี้เจออยู่ที่บ้านมีความผิดทันทีอย่าทะลึ่งเอาไปเก็บไว้ชอบรักอยากสะสมเก็บให้มิดชิดตำรวจเจอเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะฮะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีสำหรับท่านชายที่ชอบสะสม ส่วนปืนลมทั่วไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหรือพวกปืน พี ซี พี ถือเป็นอาวุธปืนตามความหมายทั้งหมด ปืนลมนะฮะเราจะคิดว่ามันเป็นอาวุธปืนหรือไม่แต่ถ้าเป็นพลาสติกที่เด็กยิงแป้งแป้งตามงานวัดดังปุ้งปุ้งที่ใช้ลูกกระสุนยางพลาสติก นะตรงนั้นจะถือว่าอยู่ในความหมายของคล้ายๆ บี บี กันเขาเรียกสิ่งเทียมอาวุธปืน คำว่าสิ่งเทียมคือสิ่งซึ่งมองดูแล้วลักษณะเหมือนอาวุธปืนแค่นั้นจะไม่มีความผิด บี บี กันสิ่งเทียมอาวุธปืนสามารถพกพาไปได้นะฮะตำรวจจับไม่มีความผิดแต่ถ้าเป็นปืนลมซึ่งยิงลูกตะกั่วสามารถทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้นะเป็นพวกปืน พี ซี พี ปืนลมปืนแก๊ปล่าสัตว์ตามท้องไร่ท้องนาอุปกรณ์ลำกล้องปืนลูกเลื่อนปืนไกปืนซองแมกกาซีนถ้าตำรวจเจอในรถถือว่าคุณโดนแน่นอนนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงสำหรับคนรักชอบสะสม เวลาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเจอก็จะเป็นเหยื่ออันโอชะถูกจับไปปรับนะฮะต้องส่งฟ้องที่ศาลด้วยข้อหานี้ เนาะก็ไม่อยากให้หลงกระทำผิดกันโดยรู้เท่าไม่ถึงการต่อไปใครมีอุปกรณ์ประเภทนี้เก็บไว้ให้ดีของพ่อของแม่ของปู่ของลุงใครมีอุปกรณ์ประเภทนี้ถือว่าเป็นอาวุธปืนตามความหมาย ปืนห้างไปเก็บไว้ให้ดีนะของประตูแม่ส้นนะฮะลำปืนเหลาปืนด้ามปืนเอาไปเก็บไกลปืนเหล่านี้เอาไปเก็บให้เรียบร้อย ภาคอีสานเราค่อนข้างมีเยอะนะปืนที่ล่าสัตว์ตามท้องไร่ท้องนาแต่ปัจจุบันถือว่ากำหนดเป็นความผิดแล้วนะต้องระมัดระวังกันให้ดีมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบสาระดีๆกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ